สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมนะพี่นะราคาสองร้อยบาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆใดซื้อสององค์ก็ลดเหลือสามร้อยบาทเหมือนเดิมครับผมนะพี่นะช่องทางติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับอ่ะสไลด์พีนี้เราลองเลือกรับชมกันดูก่อนนะพี่นะไปจะถูกใจองค์ไหนครับผมมาเริ่มเป็นพระสมเด็จรายการที่หนึ่งเลยนะพี่นะนี่ นี่ครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะพี่นะสององค์สามร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนเดิมครับผมนี่ นะครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่หนึ่ง ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สองครับผม นี่ครับนี่ รายการที่สองครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จวัดเกตรายการที่สาม นะครับรายการที่สามครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สี่ครับผมนี่ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จสองหน้านะพี่นะนี่ รายการที่สี่ครับผมองค์นี้ ครับรายการที่สี่ครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จวัดเกตรายการที่ห้า นะครับรายการที่ห้าครับผมสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่หกครับผม นี่ครับรายการที่หกครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญ หลวงปู่เอี่ยมครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยม รายการที่เจ็ดครับผม นะครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่เจ็ด ต่อไปเป็นรายการที่แปดเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยครับผม รายการที่แปดเป็นเหรียญ หลวงพ่อฉุยครับผม นี่ครับรายการที่แปดครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่เก้าอ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับผม นี่ครับ รายการที่เก้าครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มครับผมวัดฉลอง นี่ครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ครับผม นี่ครับรายการที่สิบเอ็ดครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองเป็นเหรียญอ่าพระสมเด็จหลวงพ่อแพรนะพี่นะนี่ นี่ เป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรครับผมรายการที่ สิบสองครับผม ครับ รายการที่สิบสองผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่สิบสามครับผม นี่ครับรายการที่สิบสามผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่สิบสี่ นี่ครับนี่รายการที่สิบสี่ครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่สิบห้าครับผม นี่ครับนี่ รายการที่สิบห้าครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินครับผม นี่ครับนี่รายการที่สิบหกครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ด องค์นี้เป็นหนุมานเนื้อโลหะนะพี่นะนี่ นี่ หนุมาน เนื้อโลหะนะครับผมเนี่ยเห็นไหม นะรูปหล่อหนุมานครับผม นี่ครับนี่รายการที่สิบเจ็ดครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดองค์นี้เป็นเหรียญหน้าเสือหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับผมนี่ รายการที่ สิบแปดครับผมนี่ นี่ครับ เป็นเหรียญหน้าเสือหลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระนะพี่นะนี่ นี่ รายการที่สิบแปดครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมรายการที่สิบเก้า นะครับรายการที่สิบเก้าผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นผ้าปิดตาหลังแบบรายการที่ยี่สิบครับผม นี่ นี่เขาเขียนว่าพ่อแก้วนะเนี่ยเนี่ย นะครับนี่รายการที่ยี่สิบครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดองค์นี้เป็นปิดตา น่าจะเป็น ทางปกไข่ใช่ไหมเนี่ยเป็นพิมพ์ทรงแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย นะครับเนี่ยเป็นตลับปิดด้านหลังนะนี่ นี่แต่โอ้โหแต่ตรงนี้เขาหักแล้วเนี่ยเห็นไหม นี่นี่เห็นไหมจะเหลือแต่ด้านนี้ อ่าสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสองเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดวัดพระโคะ นี่ครับวัดพระโคะครับผม รายการที่ยี่สิบสองนะพี่นะ นี่ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสองต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่ยี่สิบสาม นะครับรายการที่ยี่สิบสามครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นี่องค์นี้เป็นพระสมเด็จหรือเปล่านะเนี่ยเนี่ยเป็นพิมพ์ทรงแบบนี้นะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ลองลองพิจารณากันดูก่อนนะพี่นะเห็นไหม เนี่ย เนี่ย นะครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระมเหสวนรายการที่ยี่สิบห้า นี่ครับนี่รายการที่ยี่สิบห้าผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบหกครับผม นี่ครับรายการที่ยี่สิบหกครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนี่จะเป็นเหรียญอันนี้ตาแผ่นดินหรือเปล่า เนี่ย รายการที่ยี่สิบแปดนะพี่นะเนี่ย นี่ครับนี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบแปด ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าเป็นเหรียญอะไรเนี่ยพ่อท่านเขียว โอ้โห เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวผมแกะให้ดีกว่านะเหรียญนี้แป๊บนึงนะพี่นะ นี่ครับนี่เหรียญพ่อท่านเขียวครับผมเนี่ย รายการที่ยี่สิบเก้าครับผมเนี่ย นี่ครับ สองร้อยบาทครับผมเดี๋ยวผมไว้อย่างนี้ก่อนนะพี่นะเดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวเราเผื่อพี่ท่านใดอยากขอดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมเดี๋ยวผมค่อยใส่ให้ทีหลังนะทีเดียวเลยเผื่อพี่ท่านใดชื่นชอบ เดี๋ยวค่อยใส่ให้ทีเดียวเลย ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบรายการสุดท้ายเนี่ยองค์นี้จะเป็นเนี่ยได้มาอีกองค์นึงนะเนี่ยเห็นไหม เป็นพระสังกัจจายเป็นพิมพ์ยืนอ่ะเนี่ย วันนี้ได้มาอีกหนึ่งองค์นั่นเห็นไหม เนี่ย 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 คนละองค์กับวันนั้นนะพี่นะเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนละองค์กันนะเนี่ยวันนี้ได้มาอีกหนึ่งองค์ดู นี่ เป็นพระสังกัจจายพิมพ์ยืนนะเนี่ยเห็นไหม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สามสิบครับผม แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ